โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมแมป Mister Stinky Prison Escape นะครับผมใช่แล้วล่ะถ้างั้นก็ไปกันเลยนะครับวันนี้อะไรชีต เอาชีตไปทำอะไรอ๋อ โอเคมีชีตบังทางออกอยู่เอ๋ แล้วยามเขาไม่เห็นเหรอนะครับ นู่นนู่นพี่ยามอยู่นู่นนะฮะพี่ยามตาเดียวนะฮะพี่ยามแกไม่เห็นเหรอว่าตรงนี้มีทางออก <laughs> สงสัยเพราะเพราะพี่แกมีตาเดียวนะครับพี่แกเลยมองไม่เห็นนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้ สวัสดีครับพี่เห็นผมป่ะ อุ้ยเหมือนพี่จะเห็น เฮ้ยแต่ไม่ทันแล้วพี่เห็นช้าไปนะครับพี่ยามตาเดียว พี่ยามตาเดียวเขามองคนน่าจะยากหน่อยเพราะเขามีตาเดียวทุกคน ฮึบ จับทันหรือเปล่า <laughs> ไม่ทันนะฮะ เฮ้ยพี่ยามตาเดียวตุ้ยนุ้ยนะฮะ แม่ อันนี้มีชีสด้วยเก็บได้ไหม เก็บไม่ได้เด้อนะฮะชีสอันนี้มีถั่วถั่วเน่าเก็บได้เปล่าไม่ได้อุ้ย ถั่วเต็มเลยนะครับแล้วก็มีชีสด้วย พี่ยามแกชอบกินถั่วกับชีสเหรอทำไมถั่วกับชีสเต็มเลยนะฮะอืม จริงโอ้ มีรูปปั้นด้วยฮะรูปปั้นยามตาเดียวแถมลูกตามองตามเราด้วยนะฮะลูกตานี้น่าจะเป็นไอ้นี่นะครับกล้องวงจรปิดผมว่า เออ มันน่าจะเป็นกล้องวงจรปิดแน่ๆนะฮะกล้องวงจรปิดที่ทำมาให้ดูน่ากลัวมันคือลูกตาที่ ซ่อนกล้องไว้นะฮะเออมันก็เลยหันหน้าตามมองมาทางเราได้ เนาะผมคิดว่า มันต้องใช่แน่ๆเลย ฮึบ พี่ยามแกคงรู้แล้วว่าเรามาทางนี้ยกเว้นแต่ว่าแกไม่ได้เฝ้ากล้องนะฮะแกถึงจะไม่รู้ ซึ่งผมคิดว่าแกน่าจะไม่ได้เฝ้ากล้อง <laughs> เพราะได้แกเฝ้ากล้องแกคงตามมาแล้วนะฮะ เออจริง พี่ยามแกน่าจะกำลังกินชีสกับถั่วเน่าอยู่นะฮะอือฮึ สวัสดีคุณผู้หญิงทำไมคุณไม่ไปต่ออ้าว โอเคไปต่อแล้วไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันอู้เลเซอร์ หลบเลเซอร์ดีๆนะครับ เอาละ หลบดีๆอย่ามัวแต่เตือนคุณผู้หญิงเราต้องเตือนตัวเองด้วยนะฮะเราต้องหลบดีๆโอเค เยี่ยมอู้มีนี่ด้วย หมายจับ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเปลี่ยนทุกสีให้เป็นสีแดงเพื่อเพื่อผ่านไปนี่ไงเขาบอกอยู่ต้องเป็นสีแดงนะครับต้องแว่นตาสีแดงโอเค โถเอ้ย puzzle ง่ายๆ <laughs> สวัสดีครับนั่นใครอ่ะโอ้โอ พี่ยาม พี่ยามแกเปลี่ยนชุดไปเป็นครอบพ่อครัวนะครับผม สงสัยน่าจะใกล้เวลาอาหารแล้วโอ้ยแกมีถั่วเน่าติดอยู่ที่ไหล่เอ้ยที่เอวด้วยนะครับ อ๋อถั่วเน่าคือเสบียงอาหารอย่างนั้นเหรอถั่วเน่าคืออาหารที่ เขาทำให้นักโทษกินแน่ๆเลยนะครับถั่วเน่ากับ ถั่วเน่าถั่วเน่ากับชีสนะครับผมเออเป็นสิ่งที่แบบ เอาไว้อันนี้แหละโอ้ โอ้พลัง ชีส ชีสไอ้นี่ พลังชีสเอ่อ ชีสเทพเจ้าเทพเจ้าชีสนะฮะทำให้เราวิ่งไว <laughs> เฮ้ยชีสสายฟ้า นะฮะ เทพเจ้าแห่งชีสมอบพลังให้กับข้า ดิ้งดึงวู้ ชึบ ผมว่าที่นี่มีผู้คุมคนเดียวแน่ๆเลยทุกคนเพราะทำไมผมถึงรู้เหรอเพราะว่าพี่ยามแกเป็นทุกอย่างเลยพี่ยามตาเดียว แกเป็นทั้งยามแล้วก็เป็นทั้งพ่อครัวด้วยผมรู้แล้วว่าทำไมไม่มีใครดูกล้องวงจรปิดนะฮะเพราะพี่ยามแกมัวแต่ทำอาหารอยู่นะครับซึ่งอาหารที่นี่น่าจะมีแค่ชีสกับถั่วเน่านะฮะ เออจริงเพราะว่ามีแต่ชีสกับถั่วเน่าเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีเทพเจ้าชีสด้วยทุกคนเทพเจ้าชีสให้ที่ที่ที่มอบพลังวิ่งไวให้เรานะฮะแต่ว่าพลังมันหมดไปแล้ว จริง โอ้มีแร่ด้วยเว้ย แร่สีเหลืองสีแดงสีเขียว โอ้ยของจริงปะเนี่ยถ้าของจริงน่าจะแพงนะฮะเพราะมันก้อนใหญ่มากทุกคน อืม ตัวนี้มีให้กดปุ่มกดเลย อ่าฮะอ้าว อ๋อเราต้องใช้ก้อนอิฐตรงนี้เหรอ ก้อนอิฐที่เป็นรูปชีสเอ๋ ชีสก้อนอิฐ วางอันนึงไม่พอต้องวางมากกว่าหนึ่ง โอเค อ่าเอาไปอีกอันได้ยังอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก อ้าวได้แล้ว <laughs> อยู่ๆมันกระเด็นขึ้นไปแล้วมันก็ตกลงมาทับกันเฉยเลยนะฮะ เฮ้ยฟุกจัดจัด ดีนะที่ใช้แค่สองก้อนก็พอแล้วนะครับถ้าต้องใช้สามก้อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมจะต้องวางยังไงดีนะฮะ กดปุ่มเลย อ่ะฮะ อืม หมุนหมุน โอเค รอมันหมุนหมุนมา อ่ะฮะ แล้วเราก็กระโดดลงตรงนี้ สวยสวย ทำไมมีลาวาด้วยเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทางกำลังจะพัง ต้องรีบเดินใช่ไหมเนี่ยไม่งั้นมันจะตกใช่หรือเปล่านะฮะผมคิดว่าน่าจะใช่ อืมโอ้ยกระป๋องถั่วเน่าเต็มไปหมดเลยเขาใช้ของ แบบรีไซเคิลใช่ไหมก็คือแบบกระป๋องพอเทถั่วเน่าออกมาทำอาหารให้กับนักโทษกินแล้วก็ไม่รู้จะเอากระป๋องไปทำอะไรก็เอามาทำกับดักซะเลยนะฮะ <laughs> เออดีดีดีแนวคิดดีอ้า โอ้ยตายไม่เป็นไรเกิดใหม่ได้นะฮะแนวคิดดีทุกคนแนวคิดดีนะฮะ เอ่อโลกจะได้ไม่ร้อนนะครับเออแต่เมื่อกี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าผมโดนกับดัก จริง เราต้องอยู่ใกล้ๆมากๆพอมันผ่านหน้าไปก็จะได้รีบวิ่งเลยนะฮะ อ่าฮะเพราะถ้าเกิดอยู่ไกลเกินไปเดี๋ยวมันจะโดนเราเหมือนรอบเมื่อกี้นะฮะ อ่า สบายสบายอืม อาชึบถั่วเน่านี่รูปเอ่อ รสชาติเป็นไงทุกคนผมไม่เคยกินนะครับถั่วกระป๋องถั่วกระป๋องที่ ฝรั่งเขาชอบกินกันนะที่มันเป็นถั่วกระป๋องอะนะฮะ เออแล้วก็คนญี่ปุ่นใช่ไหม ที่เขาเขาเรียกว่าเบนเบนโตะเบนโตะ ใช่ป่าวะ เอ้ยเบนโตะนั่นมันยี่ห้อไอ้นี่นี่ ยี่ห้อปลาหมึกนะปลาหมึกเผ็ดประเทศไทยเรา <laughs> ไม่ใช่เอ้ยจำผิดนะไอ้ถั่วไอ้ถั่วบดถั่วเน่านี่มันเรียกว่าอะไรนะ นะฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับเออเบนโตะนั่นมัน ยี่ห้อ ปลาหมึกเผ็ดนี่หว่า <laughs> เฮ้อนะฮะ มันจะเรียกว่าเบนโตะไหมอะไม่รู้เหมือนกันนะฮะนั่นแหละ มันคือดวงตาใช่ไหมนะทุกคนดวงตาที่มีก้อนสีเขียวสีน้ำเงินวิ่งวนไปวนมาอือฮึ ดวงตานะฮะดวงตาหนึ่งดวงอยู่ตรงนั้นโอ๊ะ อะไรอะ เอ๋ มันร่วงลงมาเฉยเลยทุกคนดีนะไม่ทับผมนะฮะ เออ ถ้าทับผมผมน่าจะตุย ตรงนี้มีดวงตาด้วยทุกคน ดวงตากลมๆมีหลอดเลือดด้วยตรงไกลๆนั่นสู้เหรอ Battle Start Battle โอเคอ๋อสู้กัน สู้กับดวงตา ดวงตาของฉัน เออ เอ๊ะหรือว่าพี่ยามเขา คือดวงตาดวงนี้นะฮะเขาเป็นแค่ดวงตาหรือเปล่า ทุกคน อาจจะใช่ เขาน่าจะเป็นแค่ดวงตาแล้วกายเนื้อตัวใหญ่นะมันเป็นแค่ หุ่นยนต์หรือเปล่าหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนะอ้าวตายง่ายจังพี่ดวงตา <laughs> นะเพราะมันมีแต่ดวงตาทุกคนตัวละครพี่ยามตัวใหญ่หายไปแล้วนะครับเขาเหลือแต่ดวงตาอ้าว จบแล้วเหรอ ผมหนีรอดแล้วเหรอ จริงสิ เอ๋ โธ่เอ๋ย ง่ายจัด นะฮะ ดวงตาค่อนข้างค่างง่ายเลยทุกคนบอสไฟ เอ่อถ้าเขามาเป็นตัวพี่ยามอ้วนๆตัวใหญ่อาจจะยากกว่านี้แต่เขามาเป็นดวงตาดวงเดียวนะฮะเขาถอดตัวออกแล้วมาแต่ลูกตา